อยน่ารักมากนะคะ เจอตัวจริงแล้วได้กอดใครฝากกอดก็กอดแล้วเนอะ <laughs> พูดถึงนะ ก็มีความสุขวันนี้ยังไม่ได้เข้ามาน่าจะมีงานเยอะ วันนี้วันพระเปล่า วันพระจะยุ่งกว่าวันปกติ ขนาดวันปกติก็ยุ่งแล้ว วันพระยิ่งยุ่งเลยใหญ่ เข้าไปชมได้นะคะ ของแม่นกน้อย แม่นกน้อย บ้านไร่ภูหลวง เป็นบ้านอุดมสุข ใช่ไหมคะ แล้ว ปกโปรไฟล์เขาจะเป็นพระพุทธชินราชเลยค่ะ ผมคงกลับอีกอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แต่เกริ่นๆไว้ก่อน เผื่อเรามีเวลาว่างเราต้องได้เจอกันสักวันแหละ แต่เดิน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเข้ามาหา อันนี้ก็น้องชายวาดอยู่ข้างล่างนี่ วาดเป็นรูป น้องชายคนเล็ก ไอ้ทุยไอ้ทุย ทุยเจ้าเอ๋ย ก่อนเคย ก่อนเคยรักกัน แต่น้องเล็กใจ น้องเล็กใจบอกจะไปเอาที่บ้าน <coughs> วันนี้วันพฤหัส เอาลืมแชร์เนาะ เอาแชร์ก่อน ไม่น่าละน้องๆไม่มา แชร์ หน้าบ้านนี่เป็นหม้อแปลงไฟหมู่บ้านนี่ หน้าบ้าน หม้อแปลงไฟ บ้านนี้ ก็เจ้าของก็อยู่เชียงใหม่ ยังไม่กลับ กลับมาช่วงสงกรานต์นะมั้ง อันนี้ตรงระเบียงมันบังอยู่ ติดเขา เขา เรียกบ้านหลังเขาอะ